สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาอ่านบทที่สามกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ บทที่สาม เพื่อนกัน รู้จักคำนำเรื่อง ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอก แอก หน้าต่อไปนะคะ เพื่อนกัน ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไปหา เด็ก เด็ก เด็กเด็ก ดู ภูผา เด็กเด็ก ดู ลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ เรียก ใบโบก เด็กเด็ก ดีใจ เรียก ใบบัว ไก่ จ้องเพื่อนช้าง ตัวโต ลูกช้าง ชู งวง ร้อง แอก แอก ภูผา ดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน หน้าต่อไปนะคะ <coughs> อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่อ่านว่าขอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ต่อไปอ่านสระ เอ อ่านว่าเอ แอ อ่านว่าแอ <coughs> อ่านเลขไทย เลขหก อ่านว่าหก เลขเจ็ด อ่านว่าเจ็ด เลขแปด อ่านว่าแปด เลขเก้า อ่านว่าเก้า เลขสิบ อ่านว่าสิบ หน้าต่อไปนะคะ อ่านแจกลูก <coughs> สระเอ กอ เอ เก ตอ เอ เต ปอ เอ เป ชอ เอ เฉ หอ เอ เห ลอ เอ เล วอ เอ เว ต่อไปสระแอนะคะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ชอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ ลอ แอ แล หน้าต่อไปนะคะ อ่านสะกดคำ คำ พยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า เก กอไก่ สระเอ กอ เอ เก เห หอหีบ สระเอ หอ เอ เห เร รอเรือ สระเอ รอ เอ เร แต่ ตอเต่า สระแอ ตอ แอ แต่ แฉ ชอชิง สระแอ ชอ แอ แฉ แล ลอลิง สระแอ ลอ แอ แล ต่อไป ฝึกอ่าน ใจดี มีตา ขาเก เห มา หา ปู ดู แล แจ กัน หัน ไป หน้าต่อไปนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็ก ตัวเล็กกว่า ลูกช้าง เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนต้องกลับไปฝึกอ่านอีกนะคะ แล้วก็อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ สำหรับวันนี้ บทที่สามก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ